อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยต้นไม้คืนป่ากันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมจะฟังเพลงหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ต้นใหญ่แผ่กิ่งใบร่มเงาหลายต้นลมเป็นป่าเขาให้โลกเรามีอากาศดีต้นเล็กต้นใหญ่ควรรักษาให้ดีเพราะต้นไม้ที่มีเริ่มจะหมดไป รักษาและช่วยกันปลูกเพราะประโยชน์มากมายบางต้นมีผลไม้ไว้ให้เราได้กินบางต้นมีนกทำรังและสัตว์อื่นๆกินทั้งคนและสัตว์ทั้งสิ้นต่างพึ่งพาอาศัย อาจจะดีเพราะมีต้นไม้ดูแลต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ของเรา
ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบกันไปแล้ว สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ พาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยต้นไม้คืนป่ากันนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้าง 1. ลักษณะรูปร่างสีของต้นไม้ 2. หน้าที่ส่วนประกอบของต้นไม้ 3. การบำรุงรักษาต้นไม้ค่ะ 4. ประโยชน์ของต้นไม้ 5. โทษของต้นไม้ค่ะ
สาระที่1นะคะเด็กๆ ความหมายและลักษณะของต้นไม้ ต้นไม้หมายถึงคำรวมที่เรียกพืชทั่วไป ชนิดลำต้นใหญ่ มีกิ่งแยกออกไป ซึ่งลำต้นแต่ละต้นจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามชนิดของต้นไม้นั้นๆค่ะ บางต้นมีชนิดสูง บางต้นต้นเตี้ย บางต้นมีหนาม ยกตัวอย่างเช่น ต้นมะม่วง ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นสน เห็นไหมคะเด็กๆ ต้นไม้ของเรานั้นมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ มีต้นไม้อะไรกันบ้าง สาระที่2นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นไม่ให้ล้มและหาอาหาร ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร ชูกิ่งก้านใบ ใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงสร้างอาหาร กิ่งทำหน้าที่ชูใบให้รับแสง ดอกมีไว้สืบพันธุ์ ผลมีไว้รับประทานและห่อหุ้มเมล็ด ผลไม้บางชนิดก็รับประทานไม่ได้นะคะ วิธีการดูแลต้นไม้นะคะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แค่เด็กๆคอยดูแล รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยเป็นประจำ แค่นี้ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตแล้วค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลย เราไปดูกันเลยนะคะ
ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวันทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมาก ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเท่าไหร่เนี่ยโลกคงสดชื่นเต็มที่เลยล่ะ ต้นไม้ช่วยเป็นร่มเงาบังแสงแดดทำให้เกิดความร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด แถมพืชผลเนี่ยยังสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย รากของต้นไม้จะช่วยยึดเกาะผิวหน้าดิน และกักเก็บน้ำเอาไว้ข้างใต้ ในเวลาที่มีน้ำป่าไหลมาเนี่ย น้ำก็จะไม่ท่วม และยิ่งมีต้นไม้เยอะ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 เท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้น้ำดูดซึมได้เร็วขึ้น และกักเก็บน้ำเอาไว้เป็นต้นสายของแม่น้ำลำธารอีกด้วย นอกจากนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อย่างเช่น ใบก็มาทำเป็นใบพืชผักในการรับประทาน เอามาห่ออาหารห่อขนม ส่วนผลเนี่ยก็ <laughs> คงไม่ต้องอธิบายต่อนะ และส่วนของลำต้นเนี่ยก็ยังเอามาทำเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ บ้าน ฟืน เขียง ครก สาก จาน ชาม เยอะแยะไปหมด ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวละ
สาระที่ 5 โทษของการตัดไม้ทำลายป่า อันดับแรกนะคะเด็กๆ ทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝน บริเวณป่าที่ถูกทำลายจะไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำฝน ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายค่ะเด็กๆ 2. สัตว์ป่าจะไม่มีที่อยู่อาศัย อีกทั้งยังทำลายแหล่งอาหาร และแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่า อาจส่งผลให้พืชและสัตว์บางชนิดลดจำนวนลง หรืออาจทำให้สูญพันธุ์ได้เลยนะคะเด็กๆ 3. ภาวะโลกร้อน เมื่อเราไม่มีต้นไม้โลกของเราก็จะเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ หรือเรียกกันว่า ผลปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย เราจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ และปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยต้นไม้คืนป่ากันไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ